สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เข้าสวนยางพาราปลูกใหม่ เหมือนเดิมครับโดน มาซ่อมต้นกล้ายางครับ เพราะเราก็ไม่ได้ซื้อครับถ้าซื้อนี่ลำบากมากครับ ก็โดนกระต่ายกัดอีกแล้วครับคุณผู้ชม ผมก็ยังปราบไม่ได้ครับผมก็ติดโซล่าเซลล์ไว้แล้วครับตรงโน้นนะครับคุณผู้ชมตัวแต่บนต้นไม้นะครับ แล้วก็แถวๆกระท่อมอีกครับนี่ครับบรรยากาศสวนยางครับ นี่ผมก็เอา ต้นเพาะเม็ดนะครับเอามาใส่ครับเพราะว่า ไม่ไม่ จริงๆแล้วไม่มีเงินจะซื้อแล้วครับผู้ชม กล้ายางก็ เอามาซ่อมก็ประมาณต้นกล้าประมาณห้าสิบบาทซื้อไม่ได้แล้วครับต้องเอาเม็ดอย่างเดียวแล้วครับผู้ชม ถ้าเม็ดเดี๋ยวพอเราจะติดตาก็ปีหน้าก็ติดตาก็ได้อยู่ครับท่านผู้ชมแต่ถ้าไม่ติดตาก็ปล่อยอย่างนี้แล้วครับเอาแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่นี่ครับเห็นไอ้เจ้ากระต่ายมากัดของเราแล้วครับ นี่ครับ ผมซ่อมมาประมาณสามต้นแล้วครับ ผมยังปราบไม่ได้ครับนี่ครับ ยังหาวิธีไม่ได้ครับท่านผู้ชมถ้ามีวิธีใหม่ๆก็ ก็ก็ คอมเมนต์มาก็ได้ครับผมก็ใส่พวกอะไรอะกับดักอะไรแล้วครับก็ใส่ไว้ เส้นลุ่มเส้นลวดอาทิตย์มี ท่านผู้ชมแนะนำมาผมก็ทำหมดแล้วครับแต่ก็ยัง โดนอยู่ครับแต่โดนไม่เยอะครับช่วงนี้ยังโดนน้อยครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็โดนไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับวันนี้ก็เอาก้ายางมามาเพาะปลูกใหม่ครับ นี่ครับถอนมาอย่างนี้แล้วครับผู้ชม วันนี้ถอนมาใหม่ๆตอนเช้าเลยครับ คงไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากแล้วครับ เพราะว่า เราแช่แล้วก็ยังงั้นงั้นละครับคุณผู้ชม แช่มากระต่ายก็กัดครับ สู้เราไม่แช่กันดีกว่าครับเอาสดๆวันนี้แล้วครับเอาตอนเช้าเราก็มาลงแล้วครับวันนี้ก็วันที่สิบสามเดือนสิงหาแล้วก็ แผ่นดินฉ่ำน้ำแล้วครับ เอาเรามาดูลองดูครับวันนี้ก็ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือครับเป็นของพื้นพื้นบ้านครับผมลืมครับลืมเอา พวกแสลงลืมเสียมมาครับ ผมจะปลูกอย่างนี้ได้ไหมครับได้ครับ นี่ครับ ไม้นะครับ จะเป็นไม้ไผ่ก็ดีครับแต่ไม่มีไม้ไผ่ครับเอาเป็นเป็นไม้สักนี่แหละครับ แล้วก็นี่ค้อนตอกครับเอาตอกยังไงครับเพราะช่วงนี้ดินเขาอ่อนครับก็ตอกได้อยู่นะครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยครับว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ เอามาดูกันใกล้ๆครับ วันนี้ผมปลูกต้นคู่ครับนี่นี่ของจริงอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่ของจริงอยู่ตรงนี้ครับกระต่ายยังไม่กัดครับแต่ก็ไม่แน่ครับไม่รู้จะกัดวันไหนเหมือนกันครับโอ้ยคุณผู้ชม ก็ไม่แน่ว่าจะกัดวันไหนเหมือนกันครับ จากตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอามาดูกันครับว่าเราจะทำกันแบบนี้ครับ เราจะตอกมาตอกเลยครับ ก็ออกมาสักแปดสิบเซนก็ได้นะครับ ผมว่าแปดสิบเซนนี่น่าจะน่ารักกว่าครับ ถ้าหนึ่งเมตรมันก็กว้างเกินไปนะครับ นี่ครับความลึกเขาก็ประมาณสิบห้าเซนได้ครับ ครับอย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็มีอยู่หลายต้นอยู่ครับวันนี้ผมตอนเช้านี่ผมเอามาประมาณสองร้อยต้นครับแบบนี้ครับ อายุของเขาเหรอครับต้นกล้านี้ก็ประมาณ ผมว่าน่าจะสองปีได้ครับ ถ้าปีเดียวไม่ใช่ครับ นี่สองปีเขาจะออกทางสีน้ำตาลหน่อยครับ ถอนมาแล้วครับถอนสดๆเลยครับเขาจะมีรากฝอยเนี่ยครับถอนมาปุ๊บเนี่ยเราก็บางต้นเขามีรากแก้วเราก็หักเลยครับ หักรากแก้วออกทิ้งเลยครับ หักรากแก้วทิ้งแบบนี้ครับถ้ามีรากแก้วนะครับ หักทิ้งครับ ให้มันเหลือนิดหน่อยแค่นั้นเองครับเหลือสักประมาณสักห้าเซนพอครับ แล้วรากฝอยนี่สำคัญมากครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมคงทำงานต่อครับวันนี้ผมมาซ่อม ซ่อม ซ่อมที่กระต่ายกัดครับ บ๊ายบายครับ ชมบรรยากาศสวนครับ ก็ให้ทีมงานตัดหญ้าไปครับในบรรยากาศสวนผมครับ ก็ ถ้าตัดแบบนี้ก็เอาสายเอ็นตัดง่ายครับ อัพลาจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม